สรุปผลการดำเนินงานสำคัญตามนโยบายและการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครนายก ห้วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานประมงจังหวัดนครนายก นำโดย นายบุญส่งศิริมา จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ณ แม่น้ำนครนายก วัดอุดมธานี พระอารามหลวง ตำบลนครนายก อำเภอเมืองนครนายก โดยร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน สี่แสนสี่หมื่น ตัว เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแม่น้ำนครนายกให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครนายก ร่วมบริจาคน้ำมันพืชจำนวน สี่สิบสี่ ลัง สนับสนุนกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยนายสมชายจงบัญญัติเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครนายก เป็นผู้แทนส่งมอบให้กับนายอุดมเขตลาดนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยนายพัชรศศิชาชยามร หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายก เป็นผู้รับมอบ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครนายก รับมอบสิ่งของจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ประธานในพิธี เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สอง ราย ณ ตำบลบางสมบูรณ์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายก ประชาสัมพันธ์การเฝ้าระวังและป้องกันโรคลัมปีสกิน เป็นการให้ความรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับการระบาด การติดต่อ การป้องกันและกำจัดแมลงพาหะ พร้อมทั้งพ่นน้ำยาฆ่าแมลงในบริเวณคอกสัตว์ และเน้นย้ำเกษตรกรหากพบสัตว์แสดงอาการป่วยผิดปกติ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทันที สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายก ให้คำแนะนำการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับการสนับสนุนวัสดุการเกษตรของโรงเรียนตามพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดนครนายก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้น สิบห้า โรงเรียน โดยให้คำแนะนำให้ทุกโรงเรียนพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค บริเวณโดยรอบที่จะเลี้ยงสัตว์ และเพิ่มอ่างน้ำยาจุ่มเท้าก่อนเข้าพื้นที่เลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคก่อนนำสัตว์ปีกเข้ามาเลี้ยงในพื้นที่ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางจุลัยรัตน์ แสนสวัสดิ์ เกษตรจังหวัดนครนายก ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู กับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก ว่าด้วยความร่วมมือโครงการส่งเสริมการผลิตและขยายเมล็ดพันธุ์พระราชทาน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก เพื่อเป็นการส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และให้มีเมล็ดพันธุ์พืชที่ดีมีคุณภาพไว้เพาะปลูกและสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกในรุ่นต่อๆไป ณ ธนาคารเมล็ดพันธุ์รักร่วมใจ หมู่ สิบ ตำบล อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก วันพุธที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก กิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยมงคล และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน ร่วมกับขบวนการสหกรณ์จังหวัดนครนายก บริจาคเงินจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน บาท เพื่อช่วยเหลือและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยมอบผ่านนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เพื่อใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ต่อไป วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครนายก จัดเวทีเรียนรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และการผลิตข้าวมาตรฐาน จี ไอ พี ด้าน ไอ ซี เอส สำหรับกลุ่มเกษตรกร ผู้ผลิตข้าวคุณภาพ นาแปลงใหญ่ต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนาแปลงใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ข้าว ตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครนายก ลงพื้นที่สำรวจตลาดเมล็ดพันธุ์ข้าว และแนะนำประชาสัมพันธ์ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครนายก ให้เป็นที่รู้จักแก่เกษตรกร ร้านค้า และสหกรณ์การเกษตร เพื่อจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ณ จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดฉะเชิงเทราวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครนายก ลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อน กรณีฝนทิ้งช่วง ข้าวได้รับความเสียหาย ร่วมกับนายพัชรศศิชาชยามร หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายก นายปรีชาดิลกพรเมธี นายอำเภอปากพลี และนายสมชายจงบัญญัติ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครนายกจากการลงพื้นที่ร่วมรับฟังปรากฏว่า นาข้าวที่เพาะปลูกในช่วงนาปีไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด และได้ชี้แจงขอความร่วมมือให้ผู้นำชุมชน ช่วยประชาสัมพันธ์ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ได้รับทราบว่าในการเพาะปลูกข้าวนาปี จะต้องใช้น้ำฝนเป็นหลักในการเพาะปลูก ณ ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก วันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครนายก เข้าร่วมประชุมหารือเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินองครักษ์จำกัด ร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก และคณะกรรมการผู้แทนสหกรณ์ ณ ที่ทำการสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินองครักษ์จำกัด หมู่ แปด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครนายก มอบหมายเจ้าหน้าที่ เป็นวิทยากร ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก ในโครงการยกระดับศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ในการผลิตสินค้าชุมชน ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เข้าสอนแนะการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน และบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับความรู้ความเข้าใจในการทำบัญชี สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และช่วยในการวางแผนประกอบอาชีพได้ในอนาคต ณ อำเภอเมืองนครนายก อำเภอปากพลี อำเภอบ้านนา และอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สถานีพัฒนาที่ดินนครนายก จัดกิจกรรมฝึกอบรมเกษตรกร โครงการปลูกผักปลอดสารพิษบนกระเบื้อง และเกษตรผสมผสาน ภายใต้งบเงินกู้ เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ สถานีพัฒนาที่ดินนครนายก ซึ่งเกษตรกรและผู้เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ด้านพืช ด้านปศุสัตว์ ด้านประมง ด้านการปรับปรุงบำรุงดิน การทำปุ๋ยและการทำบัญชีครัวเรือน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ